สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลงทะเบียนว่างงานนะครับ ผ่านทางออนไลน์ทางโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกเราใช้แอปในมือถือเป็นที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ผมจะใช้ Google Chrome นะครับ อันดับแรกกดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ search คำว่า ลงทะเบียนว่างงานนะครับนะมันจะขึ้นมาเรากดเข้าไปที่ลงทะเบียนว่างงานเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวแรกเลยครับ เข้าไปที่ลงทะเบียนเข้าใช้งาน DOE ครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกรมการจัดหางาน
ลูกข้อยร้องเพลงเกาหลี
ก็จะมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะครับ ระบบลงทะเบียน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมี หัวข้อแต่ละข้อให้เราอ่านนะครับ ว่าสิทธิประโยชน์ของเราเป็นยังไงบ้าง ผู้ประกันตนว่างงานสามารถยื่นเอกสารอะไรได้ยังไง มีเอกสารอะไรบ้างนะครับ เลื่อนลงมาแล้วมันจะมีให้เลือกกด ยอมรับเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับและยกเลิกการใช้งาน ให้เรากดไปที่ยอมรับและเข้าใช้งานนะครับ มันก็จะมี หน้าที่2นะครับ ซึ่งจะเป็น ให้ระบุชื่อเรารายละเอียดบัตรประชาชนเรา หน้าบัตรหลังบัตรนะครับ แล้วก็กรอกลงไปตามนี้นะครับ แต่ของผมกรอกไปเรียบร้อยแล้ว มันเลยจะไประบบต่อไปไม่ได้นะครับ เราก็กรอกตามระบบไป จนสิ้นสุดนะครับ จนถึงอันที่4นะครับ แล้วมันก็จะมีหน้าตาที่เราเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ คนที่มีเข้าระบบแล้วให้กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบเดี๋ยวมันจะมีอีกหน้าตาหนึ่งขึ้นมานะครับ ครับ ระบบของเรามันก็จะมีรูปถ่าย1นิ้ว อันนี้เป็นรูปถ่ายที่เราต้องอัปโหลด แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปโหลดนะครับ ก็จะมี ประวัติของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้ เรากดมาที่เมนูหลักด้านซ้าย เราก็จะดูว่า เราขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนหรือยังนะครับ เรากดมาที่ประวัติการขึ้นทะเบียนนะครับ มันก็จะบอกว่าลำดับที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เราลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ การรายงานตัว เราก็จะเข้ามาที่เมนูหลัก แล้วก็กดคำว่ารายงานตัวนะครับ มันก็จะมีครั้งที่ 1 2 3 4 5 6 ว่าให้เรารายงานตัวตรงไหนได้บ้างครับ โอเค เดี๋ยวเรา พอเราลงทะเบียนว่างงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า การ ยื่น e-form นะครับ ที่จะขอรับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมเราจะทำยังไงต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย